สวัสดีได้จ้าพบกันอีกแล้วค่ะกับไอ้ Tutaphafan Jumpa เบิ่งค่ะนำมาปอกมะฮุ่งอัน มะละกอสุกเนาะค่ะเนาะหรือว่ามะฮุ่งสุกค่ะ หอมหอมค่ะ พันตะเลยก็บ่รู้เด้อ อันเสียงอันตัดหญ้าอายเอ้ยเพิ่นทำงานค่ะ เพิ่นตัดหญ้า ออกจากสวนยาง อ่ะเว้านำไปคุยกันไปเนาะค่ะเนาะ ปอกมะฮุ่งไปว่างั้นเถอะปะ ลมพัดเย็นเย็นค่ะมีแหงขนาดเลยสวนมื้อนี้อากาศดี อากาศสดชื่น แดดก็บ่ค่อยจ้าปานเลยนะคะเด้อ ลมพัดเย็นเย็นซะ บรรยากาศบ้านนอกเนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บค่ะมะฮุ่งก็ได้ หอมชื่นใจขนาดเลย กำลังพอดีหวาน นี่ค่ะมะละกอสุก มะละกอสุกหรือว่าหมากหุ่งสุกเนาะค่ะเนาะภาษาอีสานก็มักหุ่ง กินดีขนาดค่ะแถวนี้ตำมะหุ่งนี่ กินได้คุมื้อเลย ตำก็สารพัดตำเลยค่ะส้มตำนี่ก็ ทางบ้านเอื้อยนี่ก็แม่ค้าอันส้มตำหลายเด้อค่ะ ครกละเท่าเหลือละ 50 เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ว่าเฮาน่ะสั่งตำแต่ว่างั้นเถอะไป ตำมันทะเล ตำกุ้ง ตำหอย ตำเตอมีหมดค่ะ ตำรวมมิตร ตำเตอก็ตามราคาแพงขึ้นนะคะ รู้สึกว่าส้มตำธรรมดานี่สิ 45 บาทเลยว่ะ แล้วแต่เจ้าเด้อค่ะเด้อ ถ้าเจ้าดังก็ 50 เนาะค่ะเนาะ ส่วนมากเอื้อยก็ตำกินเองค่ะ เพราะว่ามันกินคนละรส แล้วพันเครื่องที่เฮาเสิร์ฟก็พัน ลางเทื่อเอาตุ๊กตาไปกินแล้วทีนี้หั้นแซ่บอยู่ค่ะ แต่ว่าวันละวันแข้งขาบวมหมด เอื้อยก็เลยเซาอันเลิกอันบ่ค่อยได้ค่อยซื้อกินปานใดค่ะ ส่วนมากก็เฮ็ดกินเองนำครัวเรือนเนาะค่ะเนาะ ลางเทื่อกินมาแล้วทีนี้ขาบวมไป 3 มื้อก็มีค่ะ <laughs> เอาหัวเฮาแพ้บ่ค่ะ เฮาแพ้อันลางเทื่อเฮาพันเสิร์ฟเกลือ หรือว่าอันพันเสิร์ฟอันแต่หรือหลายเนาะค่ะเนาะ บางอย่างเนาะ ต้มน้ำปลารงปลาร้าก็ว่ากันไปว่าเจ้านั้นเจ้านี้ก็แซ่บทุกเจ้าล่ะค่ะ แต่ว่าถ้าไปกินหลายๆ อันไปกินนำไปซดน้ำสักหลายๆ สักห้าหกช้อนแล้ว โอ้ย กลับมาเฮือนนี่แข้งขาบวมหมดค่ะ เอื้อยก็ได้ เอื้อยก็พยายาม แสดงว่ามันเค็มเนาะค่ะเนาะ แสดงว่าร่างกายเอื้อย อันความเค็มมันบ่รับ ก็ระวังอยู่เด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ เอื้อยก็บ่ได้กินซี้ซั้วปานใดเนาะค่ะเนาะ เผ็ดนี่ก็กินบ่ได้แล้วเด้อค่ะ อันที่เสริมมาเผ็ดอัน 2 เม็ดนี่ก็กินแทบน่ะบ่หมดค่ะ ลางเทื่อมัน อันนี้ยังเล่าให้ฟังเนาะค่ะ เป็นตำไว้ เอื้อยว่า เมื่อวานนี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินแซ่บแซ่บค่ะ ตัวผู้เจ้าว่าไปโล่อันใส่มะเผ็ดคั่ว เอื้อยก็นึกว่ามันน่ะบ่เผ็ดเลย ใส่บักหลายค่ะ กินไปหน่อยนึง เพราะว่าท้องฮ้อนอัน ท้องฮ้อนยาวๆ ซะ ได้หยุดซื่อๆ ค่ะ อันมันฮ้อนท้องเอื้อยละเซา แต่ว่าน้ำซุปมันแซ่บแซ่บ น้ำซุปอันทำเองเด้อค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้ แต่ว่าอันก็เป็นความขี้โลภของตัวผู้เจ้านะคะ เห็นมะเผ็ดป่นแล้วอยากกินแซ่บๆ เอามะเผ็ดป่นโล่ลงไป เพราะว่าอันตักไปได้สองสามคำ เพราะว่าอันท้องอันยาวๆๆ เลยค่ะ ท้องอันฮ้อนอันไวๆ อะนะคะ ก็เลยหยุด อื้อหือ มะฮุ่งสุกหรือว่ามะละกอสุกเด้อจ้ะเด้อ เนาะไปใส่ตู้เย็นไว้ แช่เย็นๆกินเป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปเด้อจ้า สวัสดีค่ะ